ผมอยู่กับผม GuideYamato วันนี้ผมก็จะมาเล่น I the Horror Game วันนี้เรามาเล่นด่านโรงพยาบาลกับด่านสตูชาลีครับผม มา มาดูกัน โอ้ บ้านมันเก่ามากครับผม ไปเข้ามาเลย ไม่มีอะไรบ้าง รู้สึก ผมไม่ ทุกท่านผู้ชมจะได้ยินเสียง คนเปิดเพลงข้างบ้านผมวันนี้ ไม่ต้องไปแปลกอย่าไปสนใจนะครับ ผมไม่สามารถห้ามพวกเขาได้ผม อันนี้ อันนี้ อันนี้อะไรวะผมดูก่อน เอ่อน่าจะเป็นแดงบวก แดงเท่ากับ I ครับผม ถ้าผมเดานะ แดงใช่ไหม ผมกินนี้ อ่า แล้วผมกินอันนี้ อ่า ก็จะเป็น แดง เอ้ย เขียวบวกเขียวเท่ากับพรางตัวผม โอเค พีไปอยู่กำลังจะเข้ารูปนี้ผม เอ้ย ทัน อันดับแรกผมต้องมาเปิดตรงนี้ก่อน ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อ๋อ ถุงโคตรน้อย นี่โรงพยาบาลหรือว่า โรงพยาบาลแห่งนี้มันมีแต่ถุงไงวะ ถุง ถุงโง่ๆมีเขียวอยู่ในนี้ อันนี้เขียว จำไว้ เขียว มันน่าจะไปชั้นบนหรือเปล่า แต่เราจะไม่ดูตอนนี้ เพราะมัน มัน มันเปลืองมากๆ ไปไหนก่อน เราเข้าห้องนี้ก่อนมันเราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน เอาล่ะ มีแดง มีเขียว มีเขียวสองเขียวผม แล้วก็มีน้ำแดงครับผม อ่า ผมยังไม่กินตอนนี้ดีกว่า เพราะว่ายังมันไม่มา เพราะฉะนั้นผมจะไม่กินตอนนี้ เก็บ ก็เรามาเก็บเพื่อไว้ก่อน เราไม่พยายามไปเสี่ยงง่ายๆหรอกผม กินนี้ก่อน ไป ลุย เฮ้ย มาแล้วเหรอ มาไวจังวะ มันไม่ทะลุมาผม แสบตามากเลยวะ มันแสบตามากเลยจริงๆทุกคน อุ้ย ตกใจหมดเลย ไอ้บ้า ปลากระเบนลอยได้เอ้ย ไปละ มันน่าจะเข้ารูปไปแล้วตะกี้ จากสันนิษฐานน่าจะเข้ารูปภาพไปแล้วแหละ เยี่ยมเลย ทีนี้กูเหลือเขียว ไปไหนเลยวะ ไปตรงนี้เหรอ โอ้ จะไปทาง ไปยังไงได้ไม่ให้โดนผีหลอกก่อนเนี่ย เวยเลยสวยจริงๆ โอ้โห ไม่มี แล้วตอนนี้มันอยู่ไหน มันอยู่ชั้นสอง ชั้นล่าง มันกำลังขึ้นมา เราต้องรีบลงไป ไม่ใช่มันโผล่มาอยู่ข้างหน้ากูก่อนไหม แล้วกูก็นึกขึ้นได้ว่ากูเดินผิดทางด้วยไอเวเดอร์ เสียเวลาชิบหายเลย โอ้ย เดินผิดทาง เอาไงดีวะ รอแม่งมา แค่นั้นแหละ แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนวะ ไม่อยากดูเลยวะ มันเปลืองอายวะ ดูนะ หนึ่ง สอง สาม อยู่ชั้นล่างอยู่ นี่กูเปลืองอายไปสี่ สองอันแล้วเนี่ย ขอลองอย่าเข้ารูปภาพนี้นะ ไม่มี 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 มันยังไม่มา มันยังไม่มา เออ อย่าเดินพลาดอีกรอบนะ ไม่มีว่ะ ต้องกิน ต้องกินเขียวก่อน ถุงอยู่ไหน มันอยู่ชั้นล่าง เอาแล้วกูก็ไม่เห็นนะ โอ้ย เกือบละ โอ้ย กูเข้าห้องก่อนเลยพวกบ้า แม่ง อ่ะ แล้วก็ไป น่าจะลงสันนิษฐานว่ามันน่าจะลงไปข้างล่างละ มันอยู่ชั้นล่างหมดเลย ที่เหลืออยู่ชั้นล่างหมด ต้องรอไหม รอวิ่งไหมเนี่ย ตอนนี้อยู่ไหนเราก็ไม่รู้ มันอยู่ชั้นที่เราอยู่ คำถามคือแล้วว่าเราจะลงไปยังไงไม่ให้โดนผีหลอกก่อน ผีหลอกก่อน เดี๋ยวจะขึ้นมา มาละ ห้านาทีละ โอ้ย ใจเย็น ทุกคนรอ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  ไม่ต้องรีบมาก จูเจอสถานการณ์นี้ละ โอเค น่าจะไปละ กูก็เป็นนิสัย แล้วกูก็เป็นนิสัยเหมือนเดิมหรือเปล่าวะ มันจะไม่มาไหม อยู่ไหนแล้ววะเนี่ย มันจะไปทะลุมานะ แม่งไปข้างล่างทุกคน มีเขียวอ่ะ โอ้ยชั้นนี้มีแต่เขียวหรือไงวะ โอ้โหนี่ก็เขียวพอเลย พอเลยเฮีย มึงอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคเนี่ยชั้นนี้แหละ ก่อนอ่ากินนี้ แล้วก็กินนี้ เฮ้ยแล้วกูไม่เห็นอายนี่ไงวะเนี่ย งงไปเราลงข้างชั้นล่างดีกว่า ชั้นล่างอาจจะมีถุงเยอะเลย เราได้ทำการสำรวจมาเรียบร้อยแล้ว ผีอยู่ชั้นนี้ผมและมันก็ไปเยี่ยมเลย อันนี้ขอย้ำอีกรอบนึงครับผมคุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียง เอ่อ คนข้างบ้านเขาอาจจะเปิดเพลงนะผมไม่รู้คุณจะได้ยินในคลิปหรือเปล่า มันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเหลือยี่สิบหกวิได้อยู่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  เฮ้ยเหลืออีกสิบเก้า มันไปแล้ว แดง แดงแดง เฮ้ยแดงแดงเร็ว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  อันนี้ก็แดงเฮ้ยทีเนี้ย เร็ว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  เออนั่นแหละกูชนะมึงละ อ่าโอเคไป เราจบเกมกันเลยดีกว่า เจอชิวๆผม ไปโอ้อุ้ยเฮียตกใจหมดเลย แม่งเจอคนนั้น จบเกมมาเลยครับผม เป็นเขาจริงๆด้วยฉันแน่ใจแล้วว่าเขากลับมาได้อย่างไรฉันแน่ใจว่าเขาตามอยู่ข้างหลังฉันแต่แต่เขาอยู่ที่นั่นแล้ววิ่งไล่ฉันจนหายใจไม่ออกเหมือนที่เคยทำแล้วไม่เอาอีกแล้ว ฉันต้องรู้เพิ่มให้ได้ เขาวนเวียนอยู่ที่นี่และเขาก็วนเวียนอยู่กับฉันโอเคมันก็เป็นเนื้อเรื่องครับผม อ่ะ โอเคไหนดูสิเจ็ด เราออกมาได้เจ็ด เจ็ดนาทีสามสิบสอง ก็ ถ้าโอเคกับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็แค่มาเล่นเฉยๆว่าด่านชาลีนี้ แบบมันใหญ่ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็ ไปครับทุกคนบ๊ายบาย